สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจmaser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ครับ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Punch Man The Strongest <laughs> ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเกมมือถือ One Punch Man The Strongest เป็นเกมแรกที่ได้รับลิขสิทธิ์จากอนิเมะ One Punch Man เลยนะครับผม โดยเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะตอนนี้
ชายคนนั้นในที่สุดก็มาถึงแล้ว One Punch Man ลิขสิทธิ์แท้ ติดตามไซตามะผู้เป็นฮีโร่ที่หล่อเหลา มาร่วมต่อสู้ไปกับพวกเราสิ One Punch Man The Strongest ดาวน์โหลดตอนนี้
แล้วเกมนี้เนี่ยถูกกำกับดูแลการสร้างจากทีมผู้ผลิตอนิเมะจากญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาคือทุกอย่างคือเป๊ะมาก ลิขสิทธิ์ของแท้ฮะ ถ้าหากคุณผู้ชมยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่าลองโหลดมาเล่นเลยเพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าคุณได้ย้อนกลับมาดูอนิเมะอีกครั้งเลยนะฮะเพราะว่าตอนที่ผมลองเล่นเนี่ย quest แต่ละ quest อ่ะคือแบบมันจะมี cutscene อ่ะคือ cutscene เนื้อเรื่องของอนิเมะอ่ะคือช็อตนั้นอ่ะเป็นยังไง คือแบบมันเหมือนกับว่าเราได้ดูอนิเมะอีกรอบเลยอ่ะเออโอเคครับผมตอนนี้นะฮะอยู่ตรงหน้าเขาเรียกว่าเป็นหน้าล็อบบี้ใช่ไหมเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับว่าตรงหน้าจอเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าเกิดมองไปทางซ้ายเนี่ยตรงทางซ้ายนะฮะที่อยู่ข้างบนหัวผมอะตรงนี้ก็จะเป็นแบบแถบภารกิจนั่นเองนะถ้าเกิดน้องๆแบบเป็นคนที่แบบเบื่อความยุ่งยากใช่ไหมกดไปที่ภารกิจเลยครับเนี่ยกดไปที่ภารกิจปุ๊บตัวเราอ่ะมันจะวิ่งไปที่ทำภารกิจให้เองโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องอัตโนมือนะฮะคือแบบวิ่งไปให้เอง โดยที่เราไม่ต้องแบบเอ๊ะภารกิจตรงนี้มันรับตรงนี้ถูกหรือเปล่าส่งตรงนี้ถูกหรือเปล่า คือเรากดคลิกเดียวปุ๊บมันวิ่งไปให้เลยนะฮะแล้วก็จะมี quest กง quest guild ด้วยนะครับตรงนี้ครับข้างล่างเห็นไหมภารกิจ ภารกิจก็จะมีภารกิจประจำวันภารกิจหลักภารกิจเนื้อเรื่องภารกิจรองภารกิจเติบโตคือแบบมีอะไรให้ทำเต็มไปหมดนะฮะน้องๆแบบไม่ว่างแน่นอนนะฮะคือจริงๆผมเล่นน่ะผมพูดเลยว่าแบบอย่างเพลินเพลินจัดๆอย่างเพลินเลยนี่ครับมันก็จะมีฟังก์ชันที่หลายๆอย่างที่แบบผมชอบนี่ครับการประลองเนี่ยเห็นไหมเรากดมาได้เลยเรามาประลองฝีมือกับคนอื่นยิ่งเราแบบอันดับสูงขึ้นเราก็ยิ่งได้เพชรเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเอาง่ายๆคือแบบถ้าเรายิ่งเก่งเพชรเราก็ยิ่งเยอะเออเราต้องขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้นี่ครับตัวละครครับเรามาดูที่ระบบตัวละครของเราดีกว่า
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
สังเกตไหมครับมันเป็นเสียงของตัวละครจริงๆเลย
そんな殺気に気づかぬと思うか。
อ๋อซุนสกุติกุติกุติพูดอะไรเนี่ยแปลว่าอะไรไม่รู้
正義の自転車乗り、無面ライダー参上。
มีคำแปลด้วยเห็นไหมเมื่อกี้
俺はいつかあの暴走サイボーグを破壊することをクセーノ博士と約束したのです。
นี่มีคำแปลบอกด้วยนะครับว่าเขาพูดว่าอะไรเป็นไงเออนี่ครับต้องบอกว่า ระบบการต่อสู้เกมนี้เนี่ยคือเราต้องจัดทีมไปสู้นะครับเราสามารถกดตรงนี้เพื่อเข้าไปดูได้นะครับนี่ครับจัดทีมตัวละครก็จะสามารถออกได้มากสุดหกตัวนะแต่ว่าตอนนี้ผมออกได้แค่ห้าตัวก่อนตัวที่หกเนี่ยมันต้องเลเวลยี่สิบหกก่อนนะครับมันถึงจะออกมาอีกตัวหนึ่งได้นะฮะแล้วตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดตอนนี้ก็คงเป็นตัวไหนไม่ได้ครับนั่นก็คือจีนอสนั่นเองนะฮะคือแบบดูดิ ทำท่าคล้ายกันหล่อเหมือนกันเป๊ะที่ชอบไม่ใช่อะไรนะฮะหล่อเหมือนกันนะครับผมคือต้องบอกว่าตัวละครแต่ตัวละครนี่ก็จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะอย่าง Genos เนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับนี่ครับถ้าเกิดเรามีสายอาวุธสายต่อสู้สายเทคนิคอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะทำให้พลังงานเพิ่มสองจุดทันทีนะฮะอันนี้ก็จะเป็น buff เบื้องต้นนะเป็นระดับเบื้องต้นของ Genos นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดผมมีสายพลังเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็จะพลังโจมตีฝ่ายของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะก็มันอยู่ที่ความถนัดของใครว่าแบบจะเลือก buff แบบไหนมาใช้นะฮะซึ่งตัวผมตอนเนี้ยผมใช้แค่นี้ก่อนนะฮะ ต่อไปครับผมระบบสุ่มตัวละครต้องบอกไว้เลยนะครับว่าวันเนี้ยผมจะมาทำ challenge หา เอส เอส อาร์ ให้ได้ อ่าน้องๆงงเลยหา เอส เอส อาร์ ยังไง นี่ครับ เดี๋ยวผมวิ่งมาตรงนี้ก่อน วิ่งมาตรงนี้เห็นไหม มันจะเขียนว่าอัญเชิญข้างบนตรงนี้ครับ เรากดเข้าไปเลย นี่ครับ เราสามารถสุ่มหาตัวละครเก่งๆได้ โดยที่การสุ่มหาตัวละครเนี่ยเราต้องใช้อันนี้ครับ คือถ้าเกิดเราทำ quest ไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็ได้มาเองนะ โดยที่เราไม่ต้องเติมเลย นี่ครับ เรามาดูครับ วันนี้ผมจะมาหาตัวละคร เอส เอส อาร์ ให้ได้ครับผม คือตัวไหนก็ได้วันเนี้ยผมจะสุ่ม ห้าสิบ ครั้ง ผมจะหาให้ได้สักตัวหนึ่งอะ เอส เอส อาร์ เนี่ยที่มี S สองตัวนะ ที่ไม่ใช่ S ตัวเดียวอย่างนี้ คือผมจะหา เอส เอส อาร์ มาใช้ได้ ตัวที่ผมอยากได้มากๆเลยเนี่ยทัตสึมากิฮะ ตัวนี้คือแบบผมชอบมากในอนิเมะมันเก่งมาก แล้วก็วัคซีนแมน คือจริงๆอ่ะตัวไหนก็ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่างอ่ะผมอยากได้หมดเลยขอแค่เป็น เอส เอส อาร์ ผมเอาหมดอ่ะตอนเนี้ยเห็นเขาบอกว่าการสุ่มตัวละครเนี่ยเราต้องฟังเสียงด้วยนะเราต้องฟังเสียงตัวละครที่มันออกมาด้วยนะฮะว่ามันเป็นตัวอะไรก็อย่างที่บอกฮะว่ามันเป็นเสียงเดียวกับในอนิเมะเลยอ่ะคือลิขสิทธิ์แท้ไงลิขสิทธิ์แท้เสียงเดียวกับอนิเมะเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการอัปเกรดตัวละครกันดีกว่านะฮะเรากดเข้าไปที่ตัวละครที่เรามีเลยครับคือมันจะแจ้งเตือนตลอดนะครับว่าตัวไหนเราสามารถอัปเกรดได้โดยที่มันจะเป็นวงกลมสีแดงๆขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะอย่างเช่นตัวนี้ครับเราสามารถอัปเกรดได้แล้วกดพัฒนาไปเลยอันนี้คือเป็นการปลดขีดจำกัดนี่ครับเรากดไปเพื่อแบบว่าเปิดใช้มันจะทำให้แบบ
と思うか。
stat เราเพิ่มขึ้นนะฮะเราสามารถอัพเลเวลได้นะอย่างเช่นตัวนี้ครับผม
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
Genos เนี่ยผมสามารถอัพเลเวลได้ผมก็กดอัพเลเวลให้มันเลยนี่ครับมันก็จะได้ค่า status อะไรต่างๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ
そんなさっき気づかぬと思う。
นี่มีการปลดล็อกสกง skill ด้วยนะ ต้องดูนะฮะว่าตัวไหนผมยังไม่ได้อัพนี่ครับเรากดอัพ
正義の自転車乗り参上。
skill ไปเลยกดอัพสกง skill ไปเลยถ้าเกิด skill เราแบบมันตันอ่ะเราสามารถปลด limit ของ skill ตรงนี้ได้ด้วยนะนี่ปลดขีดจำกัดก็แบบทำให้แบบดาวตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แบบทำให้ตัวละครเราเก่งมากยิ่งขึ้น นะฮะถ้าเกิดเราอัพเลเวลตันปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราต้องไปหาไอเทมต่างๆเนี่ยที่มันจะ drop ตามด่านนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะมาทะลวงขีดจำกัดนะครับทำให้เลเวลของเราอ่ะมันพุ่งขึ้นไปมากกว่าเลเวลยี่สิบสี่ได้อีกอ่ะเออแบบยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปอีกมันทำให้ตัวละครของเราแบบยิ่งเก่งมากยิ่งขึ้น skill ยิ่งแรงอ่ะ status มันยิ่งดีอ่ะเออนึกออกปะแล้วก็มันจะมีระบบนี้ครับระบบไซตามะเนี่ยเห็นไหมระบบไซตามะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
นี่ครับมันมีการอัพทักษงทักษะด้วยนี่อันนี้ผมอัพไปแล้วคือมันจะได้ทั้งทีมเลยนะก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกยี่สิบนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับมีภารกิจนี่เห็นไหมวิดพื้นนี่ครับเป็นภารกิจวิดพื้นซิทอัพลุกนั่งแล้วก็วิ่งอย่างที่ไซตามะเขาทำอ่ะเออนึกออกปะนี่เราสามารถรับได้นี่ครับรับอันนี้ซิทอัพนี่เรารับไปเลยครับนี่สมมติว่าเราไม่อยากรอเรากดสำเร็จไปเลยนี่ครับเห็นไหมเราวันเนี้ยเราวิดพื้นไปแล้วซิทอัพไปแล้วลุกนั่งไปแล้วคราวนี้เหลือวิ่งดูดูเห็นไหมตัวละครเรามันก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะวิ่งของมันไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดเราขี้เกียจรอแล้วกดสำเร็จไปเลยเห็นไหมนี่พอเราทำทั้งสี่อย่างนะฮะทำทั้งสี่อย่างที่ไซตามะเขาทำแล้วเนี่ยเราก็กดรับของฮะได้ไอเทมมาถามว่าได้ไอเทมแล้วเอาไปทำอะไรต่อนี่ครับเราก็เอาไอเทมของเราเนี่ยมาอัปเกรดตรงนี้เลย นี่ครับเพิ่มโจมตีให้กับทั้งทีมเลยนะฮะเพิ่มโจมตีอีกอะเพิ่มโจมตีอีกเพิ่มโจมตีปะเนี่ยเห็นไหมเพิ่มเลือดอีกมันทำให้แบบทั้งทีมของเราอะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะเหมือนกับว่าเราอะมาเรียนกับไซตามะเออให้ไซตามะเป็นเซนเซเป็นอาจารย์ของเราแล้วเราก็มาฝึกทำให้ตัวเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นครับมาครับผมมาถึงระบบที่ผมแบบชอบมากๆระบบ arena ระบบสายบวกกับคนอื่นครับนี่ครับเรามาตรงลานประลองก่อนมันจะอยู่ตรงกลางนะกดเข้าไปเลยครับประลองกับคนอื่นนะครับน้องๆนี่ครับตอนนี้เราอยู่อันดับที่ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมมันจะมีคนแบบอยู่อันดับหน้าเราเราก็จัดทีมก่อนเราจะให้ใครอยู่หน้าอยู่หลังอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเราสามารถจัดออกแบบของเราได้เองนะครับไอตัวมุมเมงไรเดอร์เนี่ยให้มันเป็นตัว support ให้มันยืนข้างหลังนะฮะแล้วก็จีนอสอีไออังลิลี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าสามตัวนี้ผมว่าโหดมากนะฮะแล้วผมก็เดี๋ยวผมท้าสู้กับคนที่อยู่หัวแถวเลยคนเนี่ยอยู่หัวแถวอ่ะก็มาดิจานจากนั้นเนี่ยเราปล่อยให้มันสู้แบบ auto ไปเลยนะเราไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ครับ buff ครับ buff ปุ๊บมาปุ๊บแล้วก็ จัวบุ้มแถวหน้าเกือบตาย นี่ครับดู ดู skill cutscene โคตรเท่ skill cutscene คือแบบว่ามาจากอนิเมะเลยอ่ะ อือหือเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะโอ้แรงแรงแต่แล้วไงใครแคร์ มาครับขึ้น turn ใหม่ครับ buff ต่อครับผม buff ต่อมาจังหวะนี้จีนอต จีนอตครับยิงปืนใหญ่อัดหน้าแบบนี้ก็ ชนะครับ แล้วดูครับพออันดับเราขึ้นใช่ไหมพออันดับเราขึ้นสิ่งที่เราได้คือดูเพชรดิยิ่งอันดับเราขึ้นเยอะเพชรเราได้โคตรเยอะเลยเพชรเราได้เป็นร้อยเลยยิ่งชนะเพชรเรายิ่งไหลมาเทมาครับผมนี่เราก็รับคะแนนยิ่งอันดับเราขึ้นไปสูงเนี่ยเราก็จะได้รับเหมือนแบบเป็นสิ่งตอบแทนเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็มันจะมีระบบ Home System ด้วยนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ยผมเลเวลยี่สิบห้าผมยังไม่สามารถเข้าบ้านได้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ครับเข้าบ้านเนี่ย House แต่ว่าเราต้องเลเวลยี่สิบแปดก่อนนะฮะมันก็จะมีระบบในบ้านด้วยคือแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะมาแต่ว่าเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาเสียเวลาเสียอะไรทุกอย่างเรามาสุ่ม เอส เอส อาร์ กันดีกว่าครับผม มา สุ่ม เอส เอส อาร์ ผมอยากได้ เอส เอส อาร์ ผมจะสุ่มห้าสิบครั้งมันเยอะไปป่าวะห้าสิบครั้งมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่าถ้าผมสุ่มไม่ได้ เอส เอส อาร์ สักตัวเลยเนี่ยผมจะมาแต่งหน้าผมจะมาแต่งหน้าขาวเป็นการลงโทษตัวเองนะครับมาครั้งแรกครับไปก่อนเลยเรามาลองฟังเสียงนะ
もう逃げ場はない。
นี่เห็นไหมมันเป็นเสียงตัวละครตัวนั้นจริงๆเลย โอ้โหตัวอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้
暴れられるのも面倒だしな。
ตัวอะไร
俺の名は
เอส เอส อาร์ มาหน่อยไม่เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
โอ้ เอสอาร์มาครับผมกอริลลาไซบอร์กโอ้โห ได้ เอส อาร์ มาตัวหนึ่งถือว่าเกลือป่ะ สำหรับผมนะผมว่า ยังเกลืออยู่อ่ะมันยังไม่เก่งอ่ะ ผมมาเพื่อ เอส เอส อาร์ ครับน้องๆมา ผมมาเพื่อเอา เอส เอสอาร์
まもなく砲撃態勢が整いますが、
เฮ้ยกลุ่มโจรสลัดอะไรกันครับเฮ้ย
いかがいたしますか？
เฮ้ยมาอีกแล้ว เอส อาร์ มาอีกแล้ว เอสอาร์
今日は歌手として新曲の宣伝に来ただけなので。
หน้ากากหวานเหรอ มันยังไม่ใช่แนวผมอ่ะไม่เอาไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย
もう俺たち C 級の出る。
เฮ้ย เอส เอส อาร์ มาหรือเปล่าหรือ เอส อาร์ G Not เหรอ
竜王はいかなる相手でも決して手は
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย Beast King คือตัวเนี้ยผม ยังไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมจะเอา เอส เอส อาร์ โอ้ดีแพ็ก เฮ้ย สีนี้มันอย่าบอกนะว่า
今は目の前の
เอส เอส อาร์ ครับน้องๆ พี่เจได้ เอส เอส อาร์ แล้ว ไง ไม่ต้องถึงห้าสิบครั้งไม่ต้องถึงห้าสิบครั้งอ่ะน้องๆโอ้โหดูกล้ามสวยเกินไปต่อครับผมผมอยากได้สักสิบห้าตัวว่ะ
我々は全力だ。
<laughs> คือเราได้มาแล้วอ่ะ
竜王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
คือเอาจริงๆผมว่ามันไม่ได้ออกยากเลยนะ เอส อาร์ เนี่ยโอ้โหตอนนี้เริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้วมาผมจะเปิดให้หมดเลยนะโอ้ยตัวนี้ว่ะบูไฟยังไง เอส เอส อาร์ มาอีกสักตัวป่ะ
あんた永久なら心強いぜ。
ไม่เอาโอ้ไม่เอาไม่ชอบตัวเนี้ยโอเคมาต่อครับเฮ้ยสีม่วงมาอย่างนี้ เอส อาร์ แน่นอนฮะ ตัวอะไร ได้สเน็กว่ะไอ้งูหมัดงูยังไงโอ้โหคือแบบตัว S S R มันก็ได้แล้วแต่ผมแบบอยากได้ตัวที่มันเก่งกว่านี้อะอย่างไอตัวหัวเขียวอะยังไงตัวอะไรโอ้โหไอหน้ากากหวานอีกแกมันอาจจะเก่งนะแต่แบบผมไม่ชอบอะคือผมมีตัวที่ผมเล็งไว้แล้วน้องๆนึกออกป่ะเอ้ยแม็กสายฟ้าว่ะมาอีกสักตัวไปอีกสักตัวไปผมรู้สึกว่าผมรอดละผมรอดที่ผมไม่โดนแต่งหน้าขาวละโอ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอตัวนี้รู้สึกมาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยไปต่อครับยิงยาวยิงยาวเฮ้ยเฮ้ยเงียบเกินเฮ้ย
我々は数が増え。
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ โอ้ ราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ มาแล้วครับแต่มันยังไม่โดนตัวที่ถูกใจผมอ่ะน้องๆตัวที่ถูกใจผมคือหัวเขียวอ่ะหัวเขียวอ่ะหัวเขียวมาหน่อยอยากได้หัวเขียวแมลงวันหัวเขียวอ่ะน้องๆยังไม่โดนใจเอาหมดครับผมใส่สุดผมใส่สุดผมบอกเลยหัวเขียวมาตัวอะไร
我々は上杉だ。
น่าเกลียดน่ากลัวไปมาผมรันต่อแบบไม่รอแล้ว โอ้ราชาน่านฟ้าตัวนี้ก็เท่อยู่นะเอาจริงๆถ้านับถึงเรื่องความเท่อะตัวเมื่อกี้เท่ใช้ได้เลยฉันขำไม่ออกหรอกนะ โอ้โหตัวละครอะไรกันครับโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยมาดิผมอยากได้ เอส อาร์ อยากได้หัวเขียวอะโอ้โห ได้มาสองตัวนะ เอส เอส อาร์ ถือว่า ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเอาจริงเจ็ดเคด็อกเตอร์จีนัสเท่เกินมาหน่อยมาหน่อย เอส เอส อาร์ เอ้ย มาอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้โหดตัวนี้โหดจักรพรรดิเด็ก
ないんだ。
ตัวนี้โหดเลย ตัวนี้โหดเลยจักรพรรดิเด็กอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมเฮ้ยมาอีกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวเดิมเหรอ เฮ้ยได้ตัวเดิมสองตัวเลย โอ้โห
いちいの人来てないんだ。
โอ้โห โอ้โหอย่างมา จักรพรรดิเด็กอย่างมาครับน้องๆมาอีกมาอีก เอส เอส อาร์ ไม่มาแล้วครับเหลืออีกแค่สองครั้งครับผมโอ้โหไม่มาแล้วไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
ただいま大好評売り出し中の永久ヒーロー。
โอ้สติงเกอร์อีกแล้วไอ้นี่มาบ่อยจนเหม็นหน้าแล้วเนี่ยไปเฮ้ย มาครับ
貴様、俺はお前らの求めた新人類の
ตัวอะไรอะ
なんだぜ。
อาซูล่าคาบูโตะโอ้โห คือตัวที่อยากได้มันไม่ใช่อย่างนี้สิ โอ้อยากได้ไอ้ตัวหัวเขียวเออโอเคมาครับเหลืออีกสามครั้งเปิดเล่นๆไปโอ้โหชัดเลยไปต่อครับอีกสองทีอีกทีหนึ่งโอ้โหแต่ละตัวนี่แบบว่าไม่เป็นไรถือว่าเราไม่โดนทำโทษละตัวละครเราได้แบบเยอะมากๆอ่ะนี่ตัวเนี้ยผมจะเอาลงทีมแน่ตัวเนี้ยผมเอาลงทีมแน่เพราะมันโหดมากนะเป็นช่างเทคนิคด้วยนี่ครับพอเราได้ตัวละครมาตัวเปล่าๆใช่ไหมครับผมจะมาสอนวิธีการทะลวงนั่นเองอะอย่างแรกเราต้องอัพเลเวลก่อน นี่ครับพอเลเวลห้าปุ๊บใช่ไหมเราต้องใช้ไอเทมทั้งสามอย่างนี้แล้วก็กดทะลวงขีดจำกัดไปปั๊บเห็นไหมพลังมันจะเพิ่มขึ้นจากนั้นครับเราก็อัพไปอีกอัพไปอีกให้เวลมันตันอีก จากนั้นผมก็ทะลวงอีกเรียบร้อยทะลวงแล้วใช่ไหมผมก็อัพ status อีกอือหืออือหืออือหือไปไปสุดลูกไปสุดลูกเรียบร้อยเห็นไหมจากนั้นผมทะลวงอีกตอนนี้มันสามารถขึ้นถึงเวลสิบเก้าได้เลยผมก็อัพไปอีกขึ้นเวลสิบเก้าอีกเรียบร้อยทะลวงอีกไม่ได้เพราะว่าเราขาดอันนี้อยู่ถ้าเกิดเราต้องการเขาเรียกว่าไอเทมชนิดไหนเนี่ยเราสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะมันก็จะบอกว่าแบบมีด่านไหนบ้างที่มัน drop ไอเทมอันนี้แล้วก็กดเข้าไปนะฮะเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ผมเอาลงทีมแน่เพราะมันโหดจัดทีมเลยแล้วก็ลากลงทีมไปเลยนี่ครับจักรพรรดิเด็กโอ้โหจักรพรรดิเด็กมันโหดอะเอานี่ไว้นี่จีนอสไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ตรงนี้โอเคทีนี้เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าจักรพรรดิเด็กนี่ครับอย่าลืมอัพ skill ครับอัพ skill ครับอัพให้ตันเลยโอเคพออัพ skill ตันเสร็จปุ๊บแล้วก็ผมจะเอาตัวละครอีกตัวหนึ่งมาแทนลิลลี่นะฮะผมว่าผมรู้สึกว่าลิลลี่มันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอะฉะนั้นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอา เอส เอส อาร์ อีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับผมเอาตัวไหนดีอะผมว่าผมจะใช้ตัวนี้แหละจากนั้นเนี่ยมาปุ๊บอย่างแรกอัพเลเวลไปทะลวงไปอัพเลเวลต่อทะลวงต่อยาวๆไปนี่ครับเวลสิบหกแล้วใช่ไหมฮะพอเวลสิบหกปุ๊บสังเกตได้ว่าไอเทมชิ้นนี้ไม่พอเรากดเข้าไปเลยแล้วก็เราก็ดูว่าแบบเนี่ยเราก็แบบกดผ่านสิบครั้งไปเลย เห็นไหมพอเราลุยเสร็จเมื่อกี้เราแบบว่าได้ไอเทมมาครบเราทะลวงไปอีกเวลยี่สิบแล้วครับเราก็อัพไปเลยเวลยี่สิบ บอกเลยว่ามันมันนะฮะจากนั้นจัดทีมครับผมเอาตัวนี้ใส่แทนลิลลี่ฮะคือตอนเนี้ยทีมผมแบบแข็งแกร่งมากพลังแบบจะหมื่นสองแล้วอะน้องๆเฮ้ยยังสามารถเข้าทีมได้อีกตัวหนึ่งเหรองั้นเอาลิลลี่เข้าเลยนี่ไงตอนนี้คือทีมผม full team แล้วหกคนคือแบบว่าแบบพลังหมื่นสี่อะน้องๆบอกเลยว่ามันๆไปครับเมื่อกี้ผมลืมอัพ skill นะผมอัพ skill ให้นี่ก่อนโอเค มาจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองผ่านด่านให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเราไปเลยเรากดตรงภารกิจข้างบนนะเราวิ่งไปเลยนี่มาดิครับมาครับตอนนี้ผม full team แล้วผม full team แล้ว buff เลย ดูครับ จักรพรรดิเด็ก โอ้โหดูท่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห รุนแรงไป หมัดอาซูล่าแบงโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแรงไปบางที อือหืออือหือ คือทีมผมแข็งแกร่งจัดเลยอะตอนเนี้ย มาดิครับ buff ครับผม buff ให้จักรพรรดิเด็ก ดูครับ damage นี่แบบ มหาศาล ดูดิ ดูดิ เอ็ม วี พี สุดยอดที่สุด เอาละฮะจังหวะนี้เราเจอกับฟูบุกิ มาเจอกันหน่อยดิฟูบุกิ อันนี้คือเราสามารถจะบังคับเองก็ได้หรือว่าจะ auto ก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบ auto นะ มาครับ buff ให้จักรพรรดิเด็กครับ รัวแขน โอ้โหติดสตันด้วยอย่างโกง ดูท่าแต่ละคน คือท่าแบบจัดเต็มเกินดูดิ ซึบโอ้ คือแป๊บเดียวอ่ะจะหมดแผงแล้วอ่ะ แล้วไงครับ แล้วไงครับบัฟครับ ไปจากกระพัดเด็ก ลวกแขนอลหม่าน คือเมื่อกี้ติดสตันด้วย โอ้แค่ไอ้สองคนที่ damage มันก็แบบ ทะลวงอ่ะทะลุทะลวงแล้วอ่ะ โอ้ก็เก่งเกินทีมผมคือทีมผมจากแบบอ่อนๆไปแค่คือแบบเทพเลยอ่ะใช้คำว่าเทพเลยอ่ะโอเคโอเคครับผมสำหรับ One Punch Man เนี่ยผมมาเล่นให้ดูประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพอหอมปากหอมคอครับวันนี้เนี่ยเราทำภารกิจของเราสำเร็จนะฮะนั่นก็คือเราได้ เอส เอส อาร์ โดยที่เราไม่เกลือได้มาเยอะเลยนะเอาจริงๆโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจจะเล่นเกม One Punch Man เนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับผมตอนนี้คือเปิดให้บริการแล้วสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด Member ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Okay.